แต่อย่างคุณคุณไม่อยากจะเชื่อว่าอยากแตงเองแตงแตงบอกไม่อยากจะเชื่อว่าคุณเองก็ไม่มีโอกาสมาใช้ Madame Fin ของผู้ชายเนี่ยนะ
อืมเนี่ยดูก่อน
Madame Fin ของผู้ชายเนี่ยนะ
ครับ
มันแตกต่างไงเอาเริ่มจาก Ocean ก่อนเลยกันสีน้ำเงินโอเชียนกลิ่นมันเป็นยังไงฮะ
Ocean นะ คือผมจะบอกให้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อของผมยังไงนะครับผม
เออเออ
เนี่ย Ocean เนี่ยนะครับผมหรือว่า Blue Ocean เนี่ยสีน้ำเงิน Ocean นะครับ เป็นกลิ่นที่แบบเมื่อเทียบกับอันนั้นนะมันจะมีความสุขุมนุ่มลึกไอ้ความนุ่มลึกตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมันเกี่ยวข้องกับการเสริมบุคลิกภาพเรายังไงนะครับผมลอง
อ่าฮะ เสน่ห์
ถูกต้องโอ้โหเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับเรื่องเสน่ห์เนี่ย
น่าจดจำ เอาแน่นอนครับผมนะฮะไม่ต้องห่วง
นะครับผม คือมันจะเวลาที่เราออกไปเจอคนที่แบบว่าเราอยากให้เขาจดจำเรานานๆอย่างเช่นแบบคนที่เราแอบชอบอยู่แบบเราแอบปิ๊งแล้ววันนี้เรารู้ว่าเราต้องเจอเขาต้องเดินเฉียดเนี่ย
อื ม
ผมเลือกกลิ่นนี้ก่อนเลย
กลิ่นนี้เลย
อย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
นะฮะโอเชียน
พอเจอกันบ่อยๆปุ๊บกลิ่นนี้พอมัน เข้าไปอยู่ในความความทรงจำเขาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เขานึกถึงเวลาได้กลิ่นคือใครก็เราไง
ก็เราติด
จริง
ใช่
กลิ่นละ
อีตุมตามอ่ะใช้กลิ่นนี้โอ้โหกูแบบ
โอ้โหไม่พูดถึงคนอื่น
หอม
เอ
เลย
อีตุมตามจริง
้ย
เออพี่ก็ใช้กลิ่นนี้นะ
เพราะ
ลูก
มด
เนาะ
ๆเหรอ
รักเขาพี่เชาก็ใช้ทำไมไม่ทักว่าแบบ
ไม่ก็ชอบเนี่ยอีตุมตามจริงๆชอบจริงๆแบบอีตุมตาม
เออ
อ่า
นะฮะ
คือจริงๆแล้ว
เมื่อกี้ยก
เนี่ยหอม
ตัวอย่างไปหนึ่งกลิ่นแล้วมีอีก
เนี่ยคือสีส้มอ่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่ง
เมื่อ
ไร
สีส้ม
กี้มดดำมดดำฉีดเนี่ยได้กลิ่นถึงนี่เลยอ่ะเนี่ยหอม
ใช่ อันนี้สมมติเขาบอกถ้าผู้ชายใช้ปุ๊บมันแบบว่าดู fresh ดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
สี
ใช่
อย่างผมเนี่ยเวลาแนะนำลูกค้าใช่ไหมฮะก็คือแบบว่าเรื่องของกลิ่นที่แบบเราอยากออกไปเจอลูกค้าที่แบบ
นี้มัน
คุยเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยใช้กลิ่นที่มันแบบตื่นตัวกระตือรือร้นแบบช่วยในเรื่องของการตัดสินใจการทำงานความคิดมันจะ
อ่าฮะ
sharp ขึ้นมันก็ต้องกลิ่นที่แบบ ออกเนี่ย sharp sharp นิดนึง
นะครับผมส่งเสริมพลัง
sharp sharp ใช่
เพิ่ม power กับตัวเอง
ถูกต้อง
คุณก็เลยบอกว่าไอ้ Madame Fin ตัวนี้แหละคุณใช้รู้สึกมันเติบมันตอบโจทย์ผู้ชายในยุคนี้มากๆเลย
ใช่นอกจากใช้เองเนี่ยผมยังแนะนำลูกดวงผมด้วยเวลาคนมาดูดวงอะไรอย่างเงี้ยฮะคือ
อ่าฮะ
คือกลิ่นเนี่ยมันช่วยเสริมในเรื่องของความเชื่อโชคลางอะไรด้วยวันนี้จะไปทำงานอะไรใช้กลิ่นแบบเนี้ยเสริมกันไหมอะไรอย่างนี้
อืม อ่า
แสดงว่าถ้าวันนี้คุณเวลาคุณดูดวงสีน้ำเงินไอ Ocean เนี่ยเอาง่ายๆอยากจะมีเสน่ห์
อืม
ครับ
อยากจะน่าจดจำ
อ่า
อืม
ก็ต้องใช้ Ocean เลย
ใช่ครับผม
ครับ
ถ้าสมมติจะเอาสีส้มไอไรท์เนี่ยมันหมายถึงว่าส่งเสริมพลัง
อืมฮึ
ค่ะ
บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่พร้อมหรืออะไรไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยแล้วแปลกอย่างที่เราบอกว่า Madame Fin ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะฮะ
ฮะ
ค่ะ
เมื่อมันไปโดนกับเหงื่อไปโดนกับฟีโรโมนคุณลองดูสิอย่างเช่นคุณออกกำลังกายอยู่แตงบอกงงมากเวลาเจอเหงื่อเวลาออกกำลังกายมันเป็นกลิ่นที่หอมออกมาได้ไงแฟนบอกไหม
อืม ครับ
คือเอางี้ดีกว่าครับผมกลับบ้านนะบางทีออกไปข้างนอกกลับบ้านฉี่แต่เช้านะฮะ
อ่าฮะ อ่า
ออกไปทำนู่นทำนี่ไปซื้อของให้ลูกอะนะของเข้าบ้านแล้วก็กลับมาถึงตอนเย็นปุ๊บ เมียถามว่าไปไหนมาไปแอบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ไหนมา
<laughs> อาบน้ำปิดช่วงนี้
บอก ไม่ใช่ฉี่แต่เช้าแล้ว
อ่านี่
อ๋อ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะฉีดผู้ชายกี่คนคุณลองดูสิ
ครับ
กิจกรรมของผู้ชายทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไปปรับกลิ่นให้กับคุณ
อืม
ค่ะ
ถูก
ปรับปรับให้ดีขึ้นแน่นอน วันนี้ฮะไม่ถึงพันสองขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ราคาดีราคาดี
โอ้โห
โรคจิตไหมล่ะ
โรคจิต
add
ราคาดี
ฮะ
ไปก่อนเลย F I N Fin สิบหก at F I N Fin สิบหกครับ
ครับผม
ซื้อหนึ่งขวดแถมหนึ่งขวดเอาง่ายๆ
อ่าฮะ
คุณจะซื้อโอเชียนแถมไลท์ซื้อไลท์แถมโอเชียน
ครับผม
ครับ
ใช่
สองขวดนี้คุณสามารถ mix สีกันด้วยด้วยนะฮะ
ซื้อไปเป็นของขวัญก็ได้นะครับ
ฮะ
Men's Collection นะครับผม
ถูก
ถูกต้องนะครับเพราะสองขวดนี้ปกติเกือบ
อ่า
สามพัน นะฮะ
ถูกเหลือ
นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพัน มีทอนฮะ
อืม
เอาง่ายๆเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณ add ไลน์เข้าไป F I N Fin สิบหกหรือศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
ใช่ครับ
ค่ะ
ขอเฉพาะในรายการแฉนะฮะเพราะรายการโรคจิตมากราคาเออราคาโรคจิต
ได้แบบฉีดทั้งนี่เลยนะครับไป meeting ก็ได้ไปเดทออกเดทได้สองกลิ่น
อ่าฮะ
เออ
เนาะ
นะครับผม
จริง
ในราคาเท่าไหร่นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะ
ๆคุณลองเอาเองแล้วกันว่าผู้ชายจริงๆคุณซื้อให้กับเพื่อนผู้ชายคุณซื้อให้กับแฟนผู้ชาย
นะครับผม
อืม
วันนี้คุณซื้อนะครับขวดไหนก็ได้ซื้อหนึ่งขวดแถมอีกหนึ่งขวดในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะ
add เข้าไป
สุด
F I N Fin สิบหก
ครับ
S F I N Fin สิบหก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
ค่ะ
อีกครั้งนะฮะเศรษฐกิจอย่างนี้คุณซื้อเถอะฮะ F I N Fin สิบหก หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ซึ่งอย่างที่บอกว่า Men Collection เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยมันก็สามารถเสริมสร้างได้
ค่ะ
ถูก
เวลาออกกำลังกงออกกำลังกายหรือคุณจะเอาสีส้มสีส้มจริงๆเนี่ยมันสามารถ
ใช่
mix กันได้ด้วย
ใช่ครับผม
แล้วมันก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของคุณอันนี้คือเอกลักษณ์พิเศษของมาดามฟินวันนี้สองขวดจาก สามพัน บาทเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะฮะเก้าเก้าเก้า
ฮะ ครับผม
ค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง at F I N Fin สิบหกหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
และที่สำคัญหนึ่งขวดใช้ได้หลายเดือนนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งขวดใช้นานไหม
อืม
ครับ
ขวดนี้เห็นขวดเท่านี้ใช้ได้นานมากเลย
นาน
ค่ะ
นะครับผม
มากนะครับพี่ชาวก็
ใช่
และรับไปสองขวดวันนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงยาว
ใช้อยู่ โอเค
ปีหน้าทั้งปี
เออคุ้มมาก
นะครับ
ครับผม
เลย
ผม
แน่นอนครับห้าสิบมิลลิลิตร
ใช่
นะฮะก็คือสองขวดเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ค่ะ
ฮะ
อืม
โคตรถูกอะเอาไงให้เก้าร้อย
ถูกมาก
จริง
ใช่ถูกมาก
เก้าสิบเก้าให้ไปออกซื้อรายการอื่นก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับผมซื้อเป็น
ค่ะ
ซื้อหนึ่ง
ของฝากก็ดี
แถมหนึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ใกล้ที่จะเข้ามาถึงเนี่ยบางทีเราไม่รู้จะทำอะไรนะ
ครับ อ่าฮะ
ขวดเนี้ยถ้าสมมติเอาราคาจริงคือ สามพัน บาท
อ่าใช่
ค่ะ
สามพัน บาทจริงๆฮะ
ถูกครับ
แต่วันนี้เหลือสองขวดตกขวดหนึ่งไม่ถึงห้าร้อยบาท
อ่าฮะ
สองขวดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้า at F I N Fin สิบหกหรือศูนย์สอง
ครับผม เก้าสิบเก้าบาท อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยนะครับผมตัว
ฮะ
at ข้างหน้านะครับ F I N สิบหก
โอเคครับหรือศูนย์สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หกถามจริงตัวเองก็ผ่านน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์มาแล้วของไทยเราเนี่ยสู้เขาได้ไหม
สู้ได้เลยครับผมโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยสองอันนี้แล้ว กลิ่นเนี่ยเอกลักษณ์ด้วย
ถูก
ฮะเนาะ
นะครับนะฮะ
อืม
เอาละครับ
Men Collection
เอา add ไลน์เข้าไปนะ F I N Fin สิบหกหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
ค่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวจะดูดวง
อ่าฮะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
โอเค
ขอบคุณน้องแตง
ขอบคุณแตง
ขอบคุณครับ
ครับผม
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
นะฮะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอยู่ต่อ